ครับวันนี้ที่คลังลำพูนเนาะคลัง พี จี Network ลำพูนนะครับวันนี้เป็นวันที่เรามีอบรมคอร์ส พี บี ที เอ้ย แอล บี ที Lion Basic Training เนาะก็มีช่วงเที่ยงนะครับตอนนี้เราถือว่าออกจากห้องอบรมชั่วคราวถือว่าออกกฎนอกกฎนิดนึง <laughs> นะครับก็มาเจอ สุภาพสตรีท่านหนึ่งเนาะมาพร้อมลูกชายนะครับก็มาเยี่ยมที่คลังลำพูนมามาซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับแนะนำตัวเองหนึ่งชื่อคุณอะไรครับ
สุพิศราการทาวันค่ะ
สุพิศราเนาะเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนอุตรดิตถ์ค่ะ
อ๋อครับผมที่เข้ามา พี จี นี่ประทับใจอะไรครับ
โบทานิก้าค่ะ
โบทานิก้าเนาะ ได้ทานเองหรือว่าแนะนำเพื่อนทานฮะ
ก็ตอนแรกก็ทานเองค่ะ
ทานเองเนาะทานเองแล้วมีก่อนทานหลังทานทานมานานยังครับ
ทานมาเกือบจะปีแล้วค่ะ
อ๋อเกือบจะปีเนาะโอ้เกือบจะปีละถือว่าเป็นอ่าเป็นแฟนแฟนตัวจริงนะก็ทานแล้วเป็นยังไงไหมฮะก่อนทานหลังทานมี
ก็ ช่วงก่อนลูกชายนี่จะเป็นหวัดบ่อยมากจะเป็นตลอดเลยแล้ว
สุขภาพครับ ครับครับ ครับ
ตั้งแต่กินตัวนี้ไปไม่ค่อยเป็นหวัดเลยค่ะหาย
ไม่ค่อยเป็นหวัดเนาะอ๋อเราเก่งด้วยท่าทางคล่องแคล่วนะฮะอายุเท่าไหร่แล้วครับลูกชาย
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบชื่อน้องอะไรครับ
น้องดิ้ง
น้องดิ้งโอ้ ต้องดิ้งดึง drink water นะอ่าไม่ drink แอลกอฮอล์อ่ะ ก็ แล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีประทับใจนะฮะในการที่มีคนรู้จักที่ไปแนะนำนะเป็นคนรู้จักเป็นที่ประทับใจผลิตภัณฑ์ไหนลองเล่าให้ฟังมันไม่ต้องบอกชื่อเขาก็ได้เนาะเมื่อกี้มีอะไรเรื่องของ
ก็
เอดด้วยนะฮะ
มีน้องน้องของแฟนเพื่อน แกเป็นเอดส์แล้วทีนี้คอแกอักเสบแกไปเจาะคอแล้วคอ
อ่าครับ ครับ ครับ
คออักเสบไม่ยอมหายบวมแดงเป็นหนอง
ฮะ ครับ
แล้วก็เลยเอาโบทานิก้าไปแนะนำให้กินได้สักสามวัน
ครับ ฮะ
แผลที่เป็นหนองน่ะ แห้งตรงสะเก็ดไปเลยแขนเขาก็แห้งไปด้วยนะ
อ๋อ ครับ ครับอืมตอนนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ยังมีอยู่
อ่าคือเป็นเอดส์นั่นไม่เป็นไรเราเราถือว่าเป็นกรณีเคสที่มันหนักเนี่ยเราก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าถือว่ายังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับก็อาจจะอยู่อายุยืนเหมือนทุกๆคนนะที่ที่ไม่มีปัญหาสุขภาพเนาะแล้วมีอย่างอื่นที่จะแนะที่จะ
แล้วก็เพื่อนที่เป็นไซนัส
รับใจ ไซนัสเป็นไงฮะ
แกเป็นภูมิแพ้แบบแพ้อากาศทำอะไรทำงานไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับ
แล้วลองเอาไปให้แกกินแค่กระป๋องเดียวแกก็รู้สึกว่าแกดีขึ้น
ครับ ครับอืม
จากที่แก หายใจไม่ค่อยจะโล่งรู้สึกว่าแกจะดีขึ้นหายใจโล่งขึ้น
ครับ อ๋อดีขึ้นเนาะก็
ค่ะ
ก็เราไม่บอกว่าหายเนาะแต่ว่าก็คือดีขึ้นแสดงอาจจะไม่มีอาการอะไรนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วมีอะไรจะฝากฝากไปยังเพื่อนไปยังอ่าอ่า อะไรอ่ะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมธุรกิจที่นั่งอยู่ข้างๆหรือว่าที่จะเล่าสู่ต่อที่ใครจะ สนใจเรื่องผลิตภัณฑ์ของ พี จี Network มาฮะ
ก็ ไม่รู้จะบอกยังไง
ไม่บอกไหมบอกว่ามันดีแล้วกันเนาะ
ค่ะก็
ดื่มดื่มไปเยอะแล้วก็จะรู้เอง
ดื่มเพื่อสุขภาพแล้ว
จะได้สู้ใจ
แล้วจะรู้เอง
ค่ะ แล้วก็จะรู้เอง
ครับแล้วก็ แนะนำตัวเองนิดนึงนะบอกเบอร์โทรได้ครับ
ค่ะ
เผื่อมีใครสนใจอะไรบอกได้ไหมฮะเผื่อโทรถามว่าครับชื่อคุณอะไรครับ
ก็ ได้ค่ะ สุพิศราการทาวานค่ะ
ครับ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทไทยมาคุระค่ะ
ครับมีเบอร์โทรให้ได้ไหมครับ
ศูนย์แปดสาม สามหนึ่งแปดแปด สี่เจ็ดสามค่ะ
ครับผมก็อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์จริงนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันประสบการณ์เนาะแล้วก็ต่อไปคงมีโอกาสได้มาแบ่งปันมาร่วมทีมทำงานด้วยกันนะครับที่นี่ก็จะมีระบบรองรับนะฮะเราก็ยินดีช่วยเหลือกันนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ